ไปดูที่จังหวัดน่านกันก่อนกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์จากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด พร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตร ได้นำน้ำสะอาดไปเติมยังถังเก็บน้ำของพุทธสถานม่อนแสงดาว วัดหาดเข็กล่าง ตำบลเมืองจางจังหวัดน่าน หลังจากที่ได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค เพราะว่าแหล่งน้ำธรรมชาตินั้นแห้งขอดลงไปจากภัยแล้งน้ำก็มีไม่พอกับความต้องการนะคะ ไปช่วยเหลือกันตามโครงการรัฐรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่ให้หน่วยทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส สำหรับตำบลเมืองจางเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งซ้ำซากเป็นประจำทุกปี ขณะนี้ตามอ่างเก็บน้ำลำห้วยธรรมชาติต่างๆก็แห้งขอดลงไปแบบเห็นได้ชัดเลย ส่วนบ่อน้ำบาดาลในบางพื้นที่ก็แทบจะสูบน้ำกันขึ้นมาไม่ได้แล้ว การช่วยเหลือในครั้งนี้จึงสร้างความดีใจให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งเป็นอย่างมากค่ะ